ก่อนจะไปรับชม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะไปเตรียมลุยป่าหาเห็ดกันอีกวันหนึ่งเนาะก็เตรียมพร้อมเลยค่ะเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนกระเป๋าปิดยัง อ๋อยังไม่ปิด คือเตรียมพร้อมน้ำนม เตรียมขนม เตรียมเพราะวันนี้จะไปลุยค่ะ แล้วก็ตะกร้าใบเดิม ตะกร้าใบเดิมพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันนะป่านี้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆ สนุกมากค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราก็เป็นการครั้งครั้งที่สองเนาะแต่ว่าไม่ค่อยได้ครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งที่สามและของที่นี่นะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้ไหมเห็ดที่เราหาก็คือจะเป็น steinpilze นะคะ อย่างอื่นเราหา คือเรากินได้อย่างเดียว เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดไปเจอเห็ดพิษเนี่ยเราหามาแล้วก็เรากินไม่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทิ้งเปล่าๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปกันเลย นี่คือดอกแรกของวันนี้นะคะ นี่ได้แล้วหนึ่ง นี่ค่ะ ดอกแรกตะมุตะมิเลย นี่ปิดก่อน ก็มันก็อะ เพื่อนเรียกแล้วสงสัยจะเจอกองเห็ด นี่ดอกที่สองของวันนี้ค่ะ เอ้ยได้แล้ว นี่ค่ะ ดอกที่สองของวันนี้ สวยไหมคะ สุดยอด หน้าตรงนู้นน่าจะใช่ เดี๋ยวลองเดินไปดู สวยมากค่ะ เยอะมาก ตรงนู้นก็น่าจะใช่ เยอะมาก นี่นี่นี่ นู่นก็ใช่ค่ะ ตายแล้ว เยอะเยอะ จุดนี้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันใหญ่มากเนี่ย โอ้เห็นไหมคะเนี่ย ใหญ่มาก นี่ค่ะ ได้หนึ่งใหญ่แล้วนะคะ ตรงนู้นก็ใช่เนาะ เดี๋ยวเราไปเดินดู นะคะ นี่ค่ะอันนี้วางไว้ก่อน เนาะ แล้วเราก็เดินไปตรงนู้น น่าจะใช่นะโอ้ยเยอะเยอะทิ้งตะกร้าเลยอ่ะ นี่ นี่ นี่ใหญ่มาก แต่อันนี้หนอนกินแล้วเราไม่เอา โอ้ยมันใหญ่ ตายแล้ว แล้วก็นี่มันก็มีหน่อเล็กด้วย โอ้ยไม่ก็เจอตรงนี้ ฟุกเลยค่ะ นี้ วันนี้ โอ้ยวันนี้ฟุกมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยใหญ่มาก โอ้ยดีใจ อีกแล้ว นี่ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้มันจะบานๆเนาะ อุ้ยตะกกแน่น นี่ค่ะได้ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ โอ้ยไม่รู้ตรงนู้นอีก ต้องรีบเก็บ นี่ค่ะ ปิดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตรงโอ้ยนู่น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 เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ นี่นี่ นี่ โอ้ย เยอะมาก นี่ค่ะอวบอวบค่ะอวบอวบ นี่อวบอวบค่ะเพื่อนๆแมวเห็นไหมคะเฮ้ยอวบอวบนี่ ใหญ่มากค่ะ ตรงนู้นก็น่าจะมี ต้องค่อยๆมองตื่นเต้น กดไว้ อีก สวยมากเพื่อนๆค่ะ นี่โอ้ย นี่เยอะเลย นี่ นี่ค่ะนี่ โอ้นู่นอีก โอ้ยเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะนี่โอ้ my god ใหญ่มาก โอ้ย เห็นไหมคะ ประสบความสำเร็จมากค่ะวันนี้ เฮ้ย นี่ค่ะ โหแล้วอันนี้มันมีลูกมันด้วยนะเนี่ยมันมีลูกหลายตัวเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมอุ้ยหลุดเลย นี่ค่ะมันมีลูกหลายลูกนี่ก็มีนี่ค่ะ เยอะเลยแล้วตรงนู้นโอ้เยอะมาก ตื่นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ตัดอย่างนี้เลย นี่ค่ะเห็นไหมคะปิดไว้ ที่เราปิดไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคนเห็นรอยแล้วเขาจะได้ไม่มาที่เราเขาไม่เห็นรอยเราไง จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าอนุรักษ์อะไรหรอก <laughs> จริงๆอนุรักษ์ค่ะนะแต่อันนี้ก็นะอันนี้ไม่ได้นี่มีหนอนนะได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เราก็ไม่เอาเนาะเขาเล็กไปเนาะ จริงเยอะคนอื่นเขาก็กินกันเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเล็กๆเดี๋ยวเราเอาไปฝากเดี๋ยวกันเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนกินเราก็เอาไปเผื่อเราใจดีเนาะ ค่ะ นี่เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋า มันเยอะมากเอาไปเพื่อนๆฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี ไม่รู้จะไปฝั่งไหนดี นี่เพื่อนๆจ๋ามันอยู่กับเห็ดเมาก็ไม่เอา โอ้โหกำลังขึ้นเลยเพื่อนๆจ๋าดูดิ นี่ มีแบบนี้ด้วยค่ะไม่กล้านะอันนี้เขาว่าน่าจะเป็นสไตล์นะแต่ว่าไม่กล้าเอาค่ะ อืม เอาหัวมันที่หัวแดงๆดีกว่า เดินต่อ นี่ นี่ก็ใช่ นี่ค่ะ งดงามค่ะนี่เห็นไหมคะงดงามมากนะคะ ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะเนี่ย สุดยอด สุดยอดมาก แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วอันนู้นดอกเขาตายแล้วเนาะ ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่เนาะ โอ้ยนู่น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  นี่เพื่อนๆ อันนี้ใหญ่มากนี่ นี่ค่ะโอ้ยสุดยอด นี่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่มาก ตัดเลย โอ้โหอวบใหญ่ อวบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อวบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆตื่นเต้นมากตรงนี้นี่ได้หมดเลยทุกอันเนาะเดี๋ยวต้อง ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ตื่นเต้น แล้วค่ะสองดอกคู่เลยอันนี้ นี่ นี่ สองดอกคู่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะสองดอกคู่ว่าจะเดินกลับแล้วว่าแต่ก็ได้อะ ว่าจะเดินกลับแล้วนะคะแต่ก็ได้เห็นไหมสองดอกคู่เนาะโอ้ย คือเต็มที่เลยวันนี้นะคะวันนี้นี่แบบว่าดีกว่าเมื่อวานหน่อยนึงนะเพื่อนๆเนี่ยป่าก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะมีคนมาหาก่อนเราแล้วแหละแต่ว่าเราก็ยังได้อยู่เนาะ อีกแล้ว ไม่ก็ดูดู คือแทบวิ่งอ่ะเฮ้ยโอ้มัน ดูดิกกใหญ่มาก เพื่อนๆค่ะวันนี้ประสบความสำเร็จมากนะคะดูค่ะ ใหญ่นะคะอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าที่กำลังขึ้นด้วยเนาะนู่นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขากำลังขึ้นอย่างเงี้ยกินได้นะคะเนี่ยนี่ก็เป็นสไตล์เหมือนกัน เราก็เอาเนาะมันตะมุตะมิก็เอา เนี่ยค่ะ คือเยอะอะค่ะตรงนี้เยอะมาก แต่เราเริ่มเหนื่อยแล้ว หน้ามืด เดี๋ยวพักนั่งพักแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะโอ้เยอะเยอะ เราต้องมองดีๆนะคนอื่นเขาก็มาแล้วแต่เราต้องมองดีๆนะเพื่อนๆ บางทีมันก็ พอมันครึ้มๆปุ๊บมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันหลบตาเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูรอยเขาตัดไปนะคะเขาคงเต็มที่เขาแล้วแหละแล้วเขาก็ไม่เอาแล้วไง อืม เนี่ยอย่างเงี้ยกินได้แต่เราไม่กล้ากินเพราะหัวเขาไม่จนไม่จะเป็นแดงสีชมพูเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้น่าจะโตเนี่ยค่ะ อันนี้นี่ค่ะ My God เฮ้ยตื่นเต้น My God ดูดิ นี่ค่ะ โอ้ย นี่โอ้ยเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนจ๋าดู จะตัดออกให้แต่ นี่จ้ะ โอ้เพื่อนเพื่อนจ๋าเยอะมากจ้ะเพื่อนเพื่อนดูดิ ใหญ่มากแล้วเยอะมากเลยตรงนี้ไม่ต้องไปไหนเลยเต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่ดูนี่ค่ะ เต็มตะกร้าแล้วเพื่อนคะอะไรนั่นเพื่อนเพื่อนคะอะไรนั่นดูดอกค่ะ โอ้ยดูดิโอ้โหเพื่อนเพื่อนคะอะไรนั่นนี่ โอ้ยดอกใหญ่มากค่ะแต่อันนี้มันน่าจะแก่แล้วเนาะ เออมันกวงแล้วค่ะ ปล่อยเขาเนาะ ไปหมดเลย นู่นเยอะมากค่ะ นู่น my god เยอะที่สุด นี่ป่าเห็ดที่แบบว่าอลังการนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้น แต่ก็เอามันน่ารักดีกินได้ นี่ค่ะ steinpilze นี่ค่ะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โห ดีมากเลยค่ะนี้ ดีจริงๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นเนาะ แล้วดีมาก ดีต่อใจ ตรงนู้นก็มี หลายดอกเลยตรงนี้ โห นี่ค่ะ สวย อันนี้สวยน่าจดจำมากเลยดอกนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเฮ้ย สวยแบบน่าจดจำนู่นอีก นู่นอีกดอกกำลังโผล่ค่ะ อันนี้ก็สวยน่าจดจำค่ะเพื่อนๆ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ย มือจะก็จะตัดตรงนี้แต่ว่าตามองไปตรงอื่น เฮ้เห็นไหมคะ วันนี้เต็มตะกร้าแล้วนะ <laughs> ดูดิ วันนี้เต็มตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เนี้ยเดินกลับแล้วอ่ะแต่มันเจอเนาะเราก็เลยต้องตัดอ่ะ มันเยอะมากอะค่ะขนาดคนตัดไปแล้วนะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดอันนี้แล้วก็มองไปที่อื่นเนาะเวลาเวลาสมมุติว่าแดดมันออกเนี่ยเราก็จะเห็นเลย บางทีแดดมันชอบครึ้มไง เนี่ยค่ะ โอ้ย มีดหายอ่ะ เยอะมากเพื่อนบอก บอกว่าเยอะมากว่างี้ อ่า
หาเลยงั้นเราจะไม่ได้รีบแล้วเรานึกว่าเธอ
นี่ได้โหเยอะมาก
เยอะมาก
ขนาดคนตัดไปแล้วเนาะ
เออก็เราตัดไปนั่งแถวนี้แต่เรารีบไง
อืม
เนี่ยแถวนี้ก็ยังหาไม่ทั่วเลย
อืม
เรารีบเราเราว่าจะใกล้จะถึงรถแล้วเราก็รีบตามเธอ
นี่ใกล้ถึงรถยัง
ไปแล้ว เธอ
ใช่ใช่โอ้โหเยอะมากเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็เต็มตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆอ๋อพอแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาทำเดี๋ยวมาวันหลังพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอีก ก็วันนี้ก็ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะสำหรับป่านี้เพื่อนๆเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอีกป่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆจะดูว่าเราจะได้เยอะเท่าวันนี้ไหมคือตอนนี้เห็ดกำลังออกค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน่าจะมะรืนนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ